ปัญหาที่ว่าภิกขุสัญญาจิกายกุติงนี้ตรัสหมายถึงกุฎีมีหญ้าเป็นเครื่องมุง ปัญหาที่สองกล่าวหมายถึงกุฎีที่แล้วด้วยดินล้วน ปัญหาที่ว่าอาปัจเชยะครุกังเฉชะวัตถุงนี้ตรัสหมายถึงภิกษุณีผู้ปิดโทษ ปัญหาที่สองตรัสหมายถึงอภัพพบุคคลมีบัณฑะเป็นต้น จริงอยู่อภัพพบุคคลเหล่านั้นทั้ง11จำพวกต้องปาราชิกในเพศคฤหัสถ์แล้วแท้ บทว่าวาจาได้แก่ไม่บอกด้วยวาจา หลายบทว่าคิรังโนจะปะเรพเนยะมีความว่า ภิกษุไม่พึงเปล่งแม้ซึ่งสำเนียงด่าบุคคลเหล่าอื่นด้วยหมายว่า ชนเหล่านี้จักฟังอย่างนี้ ปัญหานี้ตรัสหมายถึงมุสาวาทนี้ว่า ภิกษุใดไม่พึงเปิดเผยอาบัติซึ่งมีอยู่ สัมปชานมุสาวาททุกกฎย่อมมีแก่ภิกษุนั้น จริงอยู่ธรรมดาอาบัติในมโนทวารย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้นผู้นั่งนิ่งด้วยปฏิญญาไม่เป็นธรรม แต่เพราะเหตุที่ไม่เปิดเผยอาบัติซึ่งควรเปิดเผย อาบัตินี้พึงทราบว่าเกิดแต่การไม่กระทำในวจีทวารของภิกษุนั้น ปัญหาที่ว่าสังฆาทิเสสาจตุโรนี้ ตรัสหมายถึงภิกษุณีผู้ก้าวลงสู่ฝั่งแม่น้ำที่นับเนื่องในละแวกบ้านในเวลาอรุณขึ้น จริงอยู่ภิกษุณีนั้นแต่พอออกจากบ้านของตนในเวลาใกล้รุ่ง ก้าวลงสู่ฝั่งแม่น้ำซึ่งมีประการดังกล่าวแล้วในเวลาอรุณขึ้น ย่อมต้องอาบัติสังฆาทิเศษ4ตัว ซึ่งกำหนดด้วยการอยู่ปราศจากเพื่อนตลอดราตรีไปสู่ละแวกบ้านตามลำพัง ไปสู่ฝั่งแม่น้ำตามลำพัง ล้าหลังพวกไปคนเดียวพร้อมกันทีเดียว ปัญหาที่ว่าสยาอปติโยนานานี้ตรัสหมายถึงภิกษุณีสองรูปผู้อุปสมบทแต่สงฆ์ฝ่ายเดียว จึงอยู่ในภิกษุณีสองรูปนั้นเป็นปาจิตตีแก่ภิกษุผู้รับจีวรจากมือภิกษุณีผู้อุปสมบทในสำนักภิกษุทั้งหลายฝ่ายเดียว เป็นทุกกฎแก่ภิกษุผู้รับจากมือภิกษุณีผู้อุปสมบทในสำนักภิกษุณีทั้งหลายฝ่ายเดียว หลายบทว่าจตุโรชนาสังวิทายะมีความว่า อาจารย์หนึ่งและอันเตวาสิกสามลักภัณฑะ5 มาสก คือของอาจารย์ลักด้วยมือของตนเอง3 มาสกสั่งให้ลักอีก3 มาสก เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องทุลใจ ฝ่ายของพวกอันเตวาสิกลักด้วยมือของตนเองรูปละมาสก สั่งให้ลักรูปละ5 มาสก เพราะเหตุฉะนี้นั้นอันเตวาสิกทั้งสามจึงต้องปาราชิกด้วยประการอย่างนี้ ความย่อในคาถานี้เท่านี้ ส่วนความพิสดารได้กล่าวไว้แล้วในสังวิธานวหารวรรณนาในอทินนาทานปาราชิก ปัญหาที่ว่า ฉิตทังตัสมิงคะเรนัตถินี้ตรัสหมายถึงกุฎีที่บังด้วยผ้าเป็นต้นและวัตถุที่กำหนดเป็นเครื่องลาดและได้ คาถาว่าเตลังมัทุงผานิตังตรัสหมายถึงความกลับเพศ คาถาว่านิสักคิเยนะตรัสหมายถึงการน้อมลาภสงฆ์ จึงอยู่ภิกษุใดน้อมจีวรสองผืนจากลาภที่เขาน้อมไปแล้วเพื่อสงฆ์คือจีวรผืนหนึ่งเพื่อตน ผืนหนึ่งเพื่อภิกษุอื่น ด้วยประโยคอันเดียวว่า ท่านจงให้แก่ข้าพเจ้าผืนหนึ่งแก่ภิกษุนั้นผืนหนึ่ง ภิกษุนั้นต้องนิสกิยปาจิตตีและสุทธิกะปาจิตตีพร้อมกัน ปัญหาที่ว่ากัมมันจะตังกุปเปยะ วัคคะปัจจยานี้ ตรัสหมายถึงคามสีมาในนครทั้งหลายมีกรุงพาราณสีเป็นต้นซึ่งมีประมาณ12 โยชน์ คาถาว่าปฐวีติหารมัตเตนะตรัสหมายเอาการชักสื่อ ก็เนื้อความแห่งคาถานั้นข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วในวรรณนาแห่งสัญจริตสิกขาบทนั่นแล ปัญหาที่ว่าสัพพานิตานินิสักขิยานินี้ ตรัสหมายถึงการใช้ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติให้ซัก จริงอยู่แม้ถ้าว่าภิกษุณีถือเอามุมไตรจีวร ซึ่งกาขี้รถหรือเปื้อนโคลนซักด้วยน้ำไตรจีวรที่อยู่ในกายของภิกษุนั่นแลเป็นนิสกี หลายบทว่า สรณคมนามปินะจตัสสะอัตถิมีความว่า แม้การอุปสมบทด้วยสรณคมก็ไม่มี ปัญหานี้ตรัสหมายถึงการอุปสมบทของพระนางมหาประชาบดี บาทคาถาว่าหะเนยยะอนะริยังมันโทมีความว่าคนเขาพึงฆ่าบุคคลแม้นั้นเป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตาม ซึ่งไม่ใช่พระอริยบุคคล ปัญหานี้ตรัสหมายถึงบิดาซึ่งกลายเป็นหญิง และมารดาซึ่งกลายเป็นชายเพราะเพศกลับ ปัญหาที่ว่าณเตนานันตรังปุเสนี้ตรัสหมายถึงมารดาบิดาเป็นสัตว์เดรัจฉานดังมารดาของมิคะสิงคดาบสและบิดาของสีหกุมารเป็นต้น คาถาว่าอโจทยิตวาตรัสหมายถึงการอุปสมบทด้วยทูต คาถาว่าโจทยิตวาตรัสหมายถึงการอุปสมบทของอภัพพบุคคลมีบัณฑะเป็นต้น แต่คำที่มาในกรุณทีว่า คาถาที่หนึ่งตรัสหมายถึงกรรมไม่พร้อมหน้า8อย่างที่สองตรัสหมายถึงกรรมของภิกษุผู้ไม่มีอาบัติ สองบทว่า ฉินทันตัสสะอาปติได้แก่เป็นปาราชิกแก่ภิกษุผู้ตัดต้นไม้ใหญ่ เป็นปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ตัดหญ้าและเถาวัลย์ เป็นทุกกฎแก่ภิกษุผู้ตัดองคชาต สองบทว่าฉินทันตัสสะอนาปติคือไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ปลงผมและตัดเล็บ บทว่า ฉาเทนตัสสะคือเป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ปิดอาบัติ บทว่าอนาปติคือไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้มุงเรือนเป็นต้น วินิจฉัยในคาถาว่าสัจจังพนันโตพึงทราบดังนี้ ภิกษุพูดคำจริงกับสตรีผู้มีหงอนและคนกระเทยว่า เธอมีหงอนเธอมีสองเพศดังนี้ย่อมต้องครุกาบัติ แต่เป็นละหุกาบัติแก่ภิกษุผู้กล่าวเท็จเพราะสัมปชานมุสาวาท เมื่อกล่าวเท็จเพราะอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีจริงต้องครุกาบัติ เป็นละหุกาบัติแก่ภิกษุผู้พูดจริงเพราะอวดอุตริมนุสธรรมที่มีจริง คาถาว่าอทิฏฐิตังตรัสหมายถึงภิกษุผู้ไม่สละก่อนบริโภคจีวรที่เป็นนิสกี คาถาว่าอัตถังคเตสุริเยตรัสหมายถึงภิกษุผู้มักอ้วก คาถาว่าณรัตจิตโตมีเนื้อความดังต่อไปนี้ ภิกษุมีจิตกำหนัดต้องเมถุนธรรมปราชิกมีเถยจิตต้องอทินนาทานปราชิก ยังผู้อื่นให้จงใจเพื่อตายต้องมนุสสวิคหปราชิก แต่ภิกษุผู้ทำลายสงฆ์ไม่ใช่ผู้มีจิตกำหนัดและไม่ใช่ผู้มีเถยจิต ทั้งเธอหาได้ชักชวนผู้อื่นเพื่อตายไม่เลย แต่ความขาดย่อมมีคือปราชิกแก่เธอผู้ให้สลาก เป็นทุลใจแก่ภิกษุผู้รับสลาก คือประพฤติตามภิกษุผู้ทำลายสงฆ์ ปัญหาที่ว่าคัจเฉยยะอัฏฐโยชนังนี้ตรัสหมายถึงโคนต้นไม้ของสกุลหนึ่งเช่นต้นไทรที่งามสร่าง คาถาว่า กายิกานิตรัสหมายถึงภิกษุผู้จับรวบเส้นผมหรือนิ้วมือของหญิงมากคนด้วยกัน คาถาว่า วาจสิกานินี้ตรัสหมายถึงภิกษุผู้กล่าวคำชั่วหยาบโดยนัยเป็นต้นว่าเธอทุกคนมีหงอน หลายบทว่า ติดสิทธิโยเมถุนังตังนะเสเวมีความว่า ไม่ได้เสพเมถุนแม้ในหญิงสามจำพวกที่ตรัสไว้ สองบทว่าตะโยปริเสมีความว่า หาได้เข้าหาชายทั้งสามจำพวกแล้วเสพเมถุนก็หาไม่ สองบทว่าตโยจะอนะริยปันดาเกมีความว่า จะได้เข้าหาชนหกจำพวกแม้เหล่านี้คือ คนไม่ประเสริฐสามจำพวกกล่าวคืออุปโตพยัญชนกและบัณฑะสามจำพวก แล้วเสพเมถุนก็หาไม่ สองบทว่า นะจาจะเรเมถุนังพยัญชนะสมิงมีความว่า ประพฤติเมถุนแม้ด้วยอำนาจอนุโลมปราชิกก็หาไม่ ข้อว่าพึงมีความขาดและ เพราะเมถุนธรรมเป็นปัจจัยได้แก่พึงเป็นปราชิกเพราะเมถุนธรรมเป็นปัจจัยปัญหาดังว่ามานี้ตรัสหมายถึงอัฏฐวัตถุกะปราชิกของภิกษุณี จริงอยู่ย่อมมีความขาดเพราะเมถุนธรรมเป็นปัจจัยแก่ภิกษุณีนั้นผู้พยายามอยู่เพื่อถึงความเคล้าคลึงด้วยกาย อันเป็นบุพภาคแห่งเมถุนธรรม คาถาว่ามาตรังจีวรังนี้ ตรัสหมายถึงการเตือนให้เกิดสติเพื่อได้ผ้าวัสสิกสาติก ในเวลาหลังสมัย ก็แลวินิจฉัยแห่งคาถานั้นข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วในวรรณนาแห่งวัสสิกสาติกสิกขาบทนั่นแล คาถาว่ากุโทอาราธโกโหติตรัสหมายถึงวัดของเดียรถี ความพิสดารแห่งคำนั้นตรัสแล้วในติตติยวัตรนั่นเองว่า อัญญเดรถีผู้บำเพ็ญเพียรเมื่อคุณของพวกเดรัจฉีอันชนอื่นสรรเสริญอยู่โกรธแล้วย่อมเป็นผู้ยังภิกษุทั้งหลายให้ยินดี เมื่อคุณแห่งรัตนตรัยอันชนอื่นสรรเสริญอยู่โกรธแล้วย่อมเป็นผู้อันภิกษุทั้งหลายพึงติเตียน แม้คาถาที่สองก็ตรัสหมายถึงติตถิยวัตรนั่นแล คาถาว่าสังฆาทิเสสังเป็นต้นตรัสหมายถึงภิกษุณีผู้กำหนัดรับบิณฑบาตจากมือของบุรุษผู้กำหนัดแล้ว คลุกกับเนื้อมนุษย์กระเทียมโภชนะประณีตและอกัปปิยมังสะที่เหลือแล้วกลืนกิน คาถาว่าเอโกอุปสัมปันโนเอโกอนุปสัมปันโนเป็นต้นตรัสหมายถึงสามเณรผู้ไปในอากาศ ก็ถ้าว่าในสามเณรสองรูปรูปหนึ่งเป็นผู้นั่งพ้นแผ่นดิน แม้เพียงปลายเส้นผมเดียวด้วยฤทธิ์ สามเณรนั้นย่อมเป็นอนุปสัมบันแท้ แม้สงฆ์นั่งในอากาศก็ไม่พึงทำกรรมแก่อนุปสัมบันผู้อยู่บนพื้นดินถ้าทำกรรมย่อมกำเริบ คาถาว่าอากัปปะกตังตรัสหมายถึงภิกษุ ผู้มีจีวรอันโจรชิงไป ก็แม้วินิจฉัยในคาถานั้นข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วโดยพิสดารในสิกขาบทนั้นแล หลายบทว่าณเทตินปฏิคันหานติมีความว่าแม้ภิกษุณีผู้ใช้ก็มิได้ให้ ภิกษุณีผู้รับใช้ก็มิได้รับจากมือของภิกษุณีผู้ใช้ หลายบทว่าปฏิคโหเตนะนวิชติมีความว่า ด้วยเหตุนั้นแลภิกษุณีผู้ใช้ก็หาได้มีการรับจากมือของภิกษุณีผู้ใช้ไม่ สองบทว่าอาปัจจติครุกังมีความว่า แม้เมื่อเป็นอย่างนั้นภิกษุณีผู้ใช้ย่อมต้องอาบัติสังฆาทิเศษเพราะเหตุที่ภิกษุณีผู้ที่ตนใช้ไปรับบิณฑบาตจากมือบุรุษผู้กำหนัด สองบทว่า ตันจะปริโภคปัจจยามีความว่า ก็แลภิกษุณีผู้ใช้เมื่อจะต้องอาบัตินั้น ย่อมต้องเพราะการบริโภคของภิกษุณีผู้รับใช้นั้นเป็นปัจจัย จึงอยู่ย่อมเป็นสังฆาทิเศษแก่ภิกษุณีผู้ใช้ในขณะเสร็จการฉันของภิกษุณีผู้รับใช้นั้น คาถาที่สองท่านกล่าวหมายถึงการใช้ไปในการรับน้ำและไม้สีฟันของภิกษุณีผู้ใช้นั่นเอง หลายบทว่าณภิกขุนีโนจะปุเสยวัชชังมีความว่า จริงอยู่ภิกษุณีต้องสังฆาทิเศษตัวใดตัวหนึ่งใน17ตัวแล้วแม้ปิดไว้ด้วยไม่เอื้อเฟื้อ ก็ไม่ต้องโทษคือไม่ต้องอาบัติใหม่อีกเพราะการปิดเป็นปัจจัย เธอย่อมได้ปักขมานัตเท่านั้นเพื่ออาบัติที่ปิดไว้ก็ตามไม่ปิดไว้ก็ตาม ก็แลบุคคลนี้แม้จะไม่ใช่ภิกษุณีแต่ต้องครุกาบัติมีส่วนเหลือแล้วปิดไว้ก็ไม่ต้องโทษ ได้ยินว่าปัญหาที่ว่า ปัญหาเมสากุสเลหิจิตติตานี้ ท่านกล่าวหมายถึงภิกษุผู้อันสงฆ์ยกวัด จึงอยู่สงฆ์ไม่มีวินัยกรรมกับภิกษุนั้นเพราะเหตุนั้นเธอต้องสังฆาทิเศษแล้ว แม้ปิดไว้ก็ไม่ต้องโทษชนิแล เสทโมจนะคาถาวรรณนาจบ ปัญจวรรควรรณนา วินิจฉัยในกรรมวรรคพึงทราบดังนี้ ความแตกต่างกันแห่งกรรมสี่อย่างข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วในสมถขันธกะแลแม้ได้กล่าวแล้วก็จริงถึงกระนั้นกรรมวินิจฉัยนี้ เมื่อได้กล่าวมาตั้งแต่ต้นย่อมเป็นวินิจฉัยที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะกล่าวข้อที่ควรกล่าวในกรรมวรรคนี้จำเดิมแต่ต้นทีเดียว คำว่าจัตตารินี้เป็นคำบอกกำหนดจำนวนแห่งกรรมทั้งหลาย คำว่ากัมมานิเป็นคำชี้กรรมที่กำหนดไว้แล้ว ความต่างแห่งกรรมสี่ กรรมที่ต้องยังสงฆ์ผู้ตั้งอยู่ในสีมาให้หมดจดนำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมาสวดประกาศ3 ครั้งทำตามอนุมัติของสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงชื่อว่าอปโลกนกรรม กรรมที่ต้องทำด้วยยติอย่างเดียวตามอนุมัติของสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงตามในที่กล่าวแล้วนั่นแหลชื่อว่ายติกรรม กรรมที่ต้องทำด้วยอนุสาวนามียติเป็นที่สองอย่างนี้คือ ยติหนึ่งอนุสาวนาหนึ่งตามอนุมัติของสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงโดยในที่กล่าวแล้วนั่นแหลชื่อว่ายติทุติยกรรม กรรมที่ต้องทำด้วยอนุสาวนาสามมียติเป็นที่สี่อย่างนี้คือยติหนึ่งอนุสาวนาสาม ตามอนุมัติของสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงโดยในที่กล่าวแล้วนั่นแหลชื่อว่ายติจตุถกรรม บรรดากรรมเหล่านั้นอปโลกนกรรมพึงทำเพียงอปโลก ไม่ต้องทำด้วยอำนาจยติกรรมเป็นต้น อันหนึ่งยติกรรมพึงทำตั้งยติอย่างเดียวไม่ต้องทำด้วยอำนาจอปโลกนกรรมเป็นต้น ส่วนยติทุติยกรรมที่ต้องอปโลกทำก็มีไม่ต้องอปโลกทำก็มี ในสองอย่างนั้น กรรมหนักหกอย่างนี้คือสมมุติสีมาถอนสีมาให้ผ้ากฐินหรือกฐินแสดงที่สร้างกุฎีแสดงที่สร้างวิหารไม่ควรอปโลกทำ พึงสวดยติทุติยกรรมวาจาธรรมเท่านั้น กรรมเบาเหล่านี้คือสมมุติ13ที่เหลือและสมมุติมีการให้ถือเสนาสนะและให้มรดกจีวรเป็นต้น ควรเพื่อทำทั้งอปโลก อาจารย์บางพวกกล่าวว่า แต่ยติทุติยกรรมนั้นไม่ควรทำด้วยอำนาจยติกรรมและยติจตุถกรรมแท้ เมื่อทำด้วยอำนาจยติจตุถกรรมย่อมเป็นกรรมมั่นคงกว่า เพราะเหตุนั้นควรทำ คำของพระอาจารย์พวกนั้นได้ถูกค้านเสียแล้วว่า ก็เมื่อเป็นเช่นนั้นความสังกระแห่งกรรมย่อมมีเพราะเหตุนั้นจึงไม่ควรทำ ก็ถ้าว่ากรรมนั้นเสียโดยอักขระก็ดีเสียโดยบทก็ดี มีบทที่สวดไม่ชัดก็ดีไซ การที่สวดซ้ำๆเพื่อชำระกรรมนั้นก็ควร การสวดซ้ำๆนี้เป็นทันหีกรรมของกรรมที่ไม่กำเริบ คงคืนเป็นกรรมในกรรมที่กำเริบ ยติจตุตกรรมที่ต้องทำทั้งสวดยติและสวดกรรมวาจาสามไม่พึงทำด้วยอำนาจกรรมอื่นมีอปโลกนกรรมเป็นต้น หลายบทว่า ปัญจหาการเรหิวิปัจจชันติมีความว่า กรรมสี่นี้ย่อมวิบัติโดยเหตุห้าประการ กรรมวิบัติโดยวัตถุ ในข้อว่ากรรมที่ควรทำพร้อมหน้าสงฆ์ทำไม่พร้อมหน้ากรรมไม่เป็นธรรมวิบัติโดยวัตถุนี้ กรรมที่ควรทำพร้อมหน้าก็มีกรรมที่ควรทำไม่พร้อมหน้าก็มี ในกรรมสองอย่างนั้นขึ้นชื่อว่ากรรมที่ควรทำไม่พร้อมหน้ามี8อย่างคืออุปสมบทด้วยทูตคว่ำบาตรหงายบาตร อุมมัตตกะสมมุติที่สงฆ์พึงทำแก่ภิกษุบ้าเสขสมมุติแก่สกุลพระเสขะพรหมทัณฑ์แก่พระชนะภิกษุปกาสนียกรรมแก่พระเทวทัต อวันทิยกรรมที่ภิกษุณีสงฆ์พึงทำแก่ภิกษุผู้แสดงอาการไม่น่าเลื่อมใส กรรมทั้งปวงนั้นพึงทราบตามในที่ข้าพเจ้ากล่าวแล้วในที่มานั้นๆแล กรรมทั้ง8อย่างนี้อันสงฆ์ทำแล้วไม่พร้อมหน้าย่อมเป็นอันทำด้วยดีไม่กำเริบ กรรมทั้งปวงที่เหลือควรทำพร้อมหน้าเท่านั้นคือพึงทำให้อิงสมมุขาวินัย4อย่างนี้คือ ความพร้อมเพรียงหน้าสงฆ์ความพร้อมหน้าธรรมความพร้อมหน้าวินัยความพร้อมหน้าบุคคล อันกรรมทั้งปวงที่ทำแล้วด้วยประการอย่างนั้นย่อมเป็นอันทำดีแล้ว แต่กรรมเหล่านั้นที่ไม่ทำอย่างนั้นย่อมจัดเป็นกรรมวิบัติโดยวัตถุเพราะทำเว้นวัตถุ กล่าวคือสัมมุขาวินัยนี้เสีย ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า กรรมที่ควรทำพร้อมหน้าสงฆ์ทำไม่พร้อมหน้ากรรมไม่เป็นธรรม วิบัติโดยวัตถุ แม้ในกรรมทั้งหลายมีกรรมที่ควรทำด้วยสอบถามเป็นต้น การทำกิจมีสอบถามเป็นต้นนั่นแลจัดเป็นวัตถุ พึงทราบความที่กรรมแม้เหล่านั้นวิบัติโดยวัตถุเพราะกระทำเว้นวัตถุนั้นเสีย แต่ข้อนี้เป็นเพียงเนื้อความเฉพาะคำในคำที่ว่า ปฏิปุจฉากรณียังเป็นต้นนั้น หลายบทว่าปฏิปุจฉากรณียังอปฏิปุจฉากโรติมีความว่า กรรมที่ควรถามแล้วจึงโจทย์ แล้วให้จำเลยให้การกระทำสงฆ์กระทำไม่ถามไม่โจทย์ ไม่ให้จำเลยให้การเสียเลย หลายบทว่าปฏิญญายะกรณียังอปฏิญญายะกโรติมีความว่า กรรมที่ควรยกปฏิญญาเป็นหลักทำตามปฏิญญาซึ่งจำเลยให้อย่างไร สงฆ์กระทำโดยหักโหมแก่ภิกษุผู้คร่ำครวญบ่นเพ้ออยู่ด้วยไม่ยอมปฏิญญา บทว่าสติวินยารหัสสะได้แก่พระขีณาสพเช่นพระทัพพมัลลบุตรเถระ บทว่าอมูลหะวินยารหัสสะได้แก่ภิกษุบ้าเช่นคัคคะภิกษุ บทว่าตัสสะปาปยสิกากัมมารหัสสะได้แก่ ภิกษุผู้มีบาปหนาแน่นเช่นอุปวารภิกษุ ในบททั้งปวงก็เช่นนี้แล หลายบทว่าอนุโปสเถอุโปสถังกโรติมีความว่า ทำอุโบสถในวันที่ไม่ใช่วันอุโบสถ วันสามัคคีของสงฆ์ผู้แตกกันและวันที่14และวันที่15ค่ำตามในที่กล่าวแล้วใน11เดือนที่เหลือ เว้นเดือนกติกาเสียชื่อว่าวันอุโบสถ เมื่อทำอุโบสถในวันอื่นเว้นวันอุโบสถทั้ง3ประการอย่างนั้นเสียชื่อว่าทำอุโบสถในวันไม่ใช่วันอุโบสถ ก็ในวัดใดภิกษุทั้งหลายวิวาทกันเพราะเหตุเล็กน้อยเพื่อประโยชน์แก่บริขารมีบาตรและจีวรเป็นต้น จึงงดอุโบสถหรือปวารณาเสีย เมื่ออธิกรณ์นั้นวินิจฉัยแล้วภิกษุทั้งหลายในวัดนั้นย่อมไม่ได้เพื่อกล่าวว่า พวกเราเป็นผู้พร้อมเพรียงกันแล้วทำสามัคคีอุโบสถในวันอันเป็นระหว่าง เมื่อกระทำอุโบสถชื่อว่าเป็นอันกระทำในวันไม่ใช่วันอุโบสถ สองบทว่าอปวารณายะปวาเรติมีความว่า สงฆ์ปวารณาในวันไม่ใช่วันปวารณา วันสามัคคีของสงฆ์ผู้แตกกันหนึ่งวันที่สงฆ์เลื่อนไปตั้งไว้หนึ่งในเดือนกติกาเดือนเดียว และวันกลางเดือนสองครั้งชื่อว่าวันปวารณา ปวารณาในวันอื่นเว้นวันปวารณาทั้งสี่ประการอย่างนี้เสียชื่อว่าปวารณาในวันไม่ใช่วันปวารณา แม้ในการปวารณานี้ภิกษุทั้งหลายย่อมไม่ได้เพื่อทำสามัคคีปวารณาในเพราะวิวาทมีประมาณน้อยระงับลง เมื่อทำปวารณาย่อมเป็นอันกระทำในวันไม่ใช่วันปวารณา อีกอย่างหนึ่งแม้เมื่อสงฆ์ให้อุปสมบทบุคคลผู้มีปีหย่อน20หรือบุคคลผู้เคยต้องอันติมวัตถุ หรืออภัพพบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ในอภัพพบุคคล11ย่อมเป็นกรรมไม่เป็นธรรมวิบัติโดยวัตถุ กรรมทั้งหลายย่อมวิบัติโดยวัตถุด้วยประการฉะนี้ กรรมวิบัติโดยยติ อันหนึ่งพึงทราบวินิจฉัยในวิบัติโดยยติดังต่อไปนี้ สองบทว่าวัตถุงณปรามสติมีความว่า สงฆ์ทำกรรมมีอุปสมบทเป็นต้นแก่ภิกษุใดไม่ระบุบุคคลนั้น คือไม่ระบุชื่อบุคคลนั้นได้แก่สวดว่า ท่านผู้เจริญขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า อุปสัมปทาเปกขะของท่านพุทธรักขิต ในเมื่อคนสวดว่าท่านผู้เจริญขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ธรรมรักขิตนี้เป็นอุปสัมปทาเปกขะของท่านพุทธรักขิต ไม่ระบุวัตถุอย่างนี้